ข้าวไข่ข้นซอสพะแนงน้ำหนัก 4.5 กิโลประกอบด้วยข้าวเปล่า 3 กิโลไข่ข้นเยิ้มๆจากไข่ไก่ถึง 15 ฟองราดด้วยพะแนงหมูเข้มข้นหอมพริกแกงกลายเป็นเมนูสุดฮิตตามร้านอาหารชื่อดังที่มาในรูปแบบอาหารจานยักษ์สำหรับการฝึกฝนเพื่อเป็นนักกินระดับโลกโป้งปั้นจะกินหมดไหมไปดูกันเลย สวัสดีครับช่องเดอะแฝดนะครับ
สวัสดีครับช่อง The Fadd นะฮะและที่อยู่ตรงหน้าเรานะฮะก็คือข้าวไข่ข้นซอสพะแนงจานยักษ์น้ำหนัก 4.5 กิโลครับผม
ไข่ข้นซอสพะแนง
ครับผม
ร้านจริงๆคือไข่ข้นเราราดพะแนงหมูลงไปใช่ปะ
ใช่ครับเป็นอีกหนึ่งเมนูเลยนะที่ปกติผมเห็นขายตามห้างหรือตามร้านดังๆอย่างแบบครัวบ้านคุณหญิงหรือว่าไข่ข้นเสวยอย่างเงี้ยคือเป็นเมนูที่ตอนแรกคิดว่าทำง่าย
ครับ
แต่พอทำไปทำมามันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะ
<laughs> ร้านที่ทำอ่ะส่วนใหญ่อาหารมันจะอัพราคาขึ้นไปอีกอย่างเช่นพอเป็นแบบสมมติข้าวกะเพราธรรมดา 50 บาทพอเป็นไข่เสวยพอเป็นไข่ข้นราดลงมาปุ๊บกลายเป็น99
อ่า ครับผม ไข่ข้น
100 120อะไรก็ว่าไปใช่ไหม
อ่า แล้วตอนแรกผมว่าแบบเอ้ยทำไมมันน่าจะทำง่ายกว่าไข่เจียวหรือว่าไข่คอนโดปูเจ๊ไฝอย่างเงี้ยผมพอเข้าใจใช่ไหมแต่ว่า นี่ฮะดูอย่างที่เห็น
ของโป้งกลายเป็นลักษณะของไข่คั่ว
ของโป้งนี่กลายเป็นไข่คั่วคือสุกเกินไปแต่ของปั้นนี่คือแบบกำลังดี
ครับ
ใช่ไหมเพราะว่ามันมีการฝึกต่อคือมันเป็นอาหารที่ต้องใช้ความชำนาญนิดนึงแต่ว่าถ้าพูดถึงว่าให้ไปทำที่บ้านอะไรเงี้ยว่าก็ถือว่าเป็นเมนูที่น่าทำนะ
คือข้าวดูน่ากินขึ้นมาเลยแค่เป็นข้าวไข่ข้นราดน้ำปลาพริกก็กินได้แล้ว
ใช่ครับส่วนอันนี้เราก็ท็อปปิ้งด้วยพะแนงนะฮะเรียกว่าฟิวชั่นเรียกว่า creamy omelette พะแนงเคอรี่
อ่า
ใช่ไหม
ครับผมจานนี้น้ำหนัก
4.5 กิโลฮะครับผม
ครับผมมาเริ่มกินกันเลยไหมผมชักจะอดใจไม่ไหวแล้วครับ
ใช่ครับคือพะแนงก็เป็นของโปรดของเราเหมือนกัน
ใช่ครับยิ่งปกติพะแนงด้านนอกเนี้ยเราอ่ะชอบนะแต่ว่าติดหวานอันนี้เรามาทำกินเองไม่ใส่น้ำตาลเลยอันนี้นัวแน่นอนผมชอบมากครับ
ส่วนข้าวไข่ข้นไม่ค่อยเคยกิน อ่า ครับผมโอเคงั้นมาเริ่มกันเลยนะลองจับเวลานะอันนี้เหมือนเดิมฮะที่เราต้องทำจานยักษ์ๆอย่างนี้บอกคนดูไว้ก่อนเลยว่าไม่ได้อยากกินสิ้นเปลืองอะไรแต่เพื่อความบันเทิงแล้วก็เพื่อเป้าหมายสู่การเป็นนักกินระดับโลกด้วยครับเริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
ลองกินพะแนงก่อนเลย
อ่า หืมอร่อยมากพะแนงอร่อยป้อง
อืม จริงทำง่ายด้วยนะ ลองกินที่ไข่ข้นนะฮะเนี่ยของผมไข่มันจะเป็นก้อนๆแล้วคือไม่ได้เป็นเหลวๆราดข้าวแต่ของปั้นยังเหลวๆอยู่
อืม นี่บ้องผมครับกินเข้าไปเรารู้สึกเหมือนไข่ตุ๋น คล้ายๆไข่ตุ๋น
แต่มันเพิ่มความหนัวให้ข้าวใช่ป่ะ
อืม
เฮ้ยมันเข้ากับพะแนงอยู่
ใช่ครับ
วันนี้กี่นาทีดีคะพี่โป้งพี่ปั้น
กี่นาทีหรอครับไหมผมว่าสัก20 นาทีฮะ 4.5 กิโลก็เหมือนขนมสำหรับผมนะฮะ
กินแต่ตุกตาเลือก
<laughs> ว่าผมอยากลองกินของคุณหน่อยได้ไหม
ได้ตักเลยครับ
ผมอยากลองกินไข่ข้นแบบเหลวๆอะ ไข่ข้นของปั้นนะแบบเหลวๆแล้วก็ top ด้วยพะแนงนิดนึงนะฮะลีลาเพิ่มนะฮะ เติมพริกลงไปนะฮะ เฮ้ยของปั้นมันแบบมันมีความเป็นครีมมี่อ่ะ
คล้ายๆไข่ตุ๋นนี่บ้งน้ำปลาพริกอย่างนี้อันนี้เป็นแบบแม็กกี้นะครับเพราะว่าได้เปลี่ยนจากน้ำปลาเป็นแม็กกี้นะครับเพราะว่ามันดูมีความออมเล็ตหน่อยๆนะครับ
นี่นะไข่ของผมนะฮะมันดูเป็นก้อนก็จริงแหละข้างในยังเป็นแบบครีมมี่อยู่พอกัดรวมกับข้าวปุ๊บมันก็เปาะ feel คล้ายๆของปั้นเหมือนกันนะฮะแต่ว่าแค่ตอนไอ้นี่มันจะไม่ราดออกมาแค่นั้นนะฮะ
อืม
เดี๋ยวผมไปโชว์ความสามารถของนักกิน ให้นักกินรุ่นใหม่ดูนะฮะว่ามันเป็นยังไงนะฮะดูนะ หายไปแล้วข้าวคำโตๆไม่ต้องเคี้ยวเลยฮะถ้าใครอยากฝึกให้ได้แบบมุกผมก็ต้องฝึกทำอย่างนี้ได้นะฮะ
นี่ครับเอาบ้างนะครับ หายไปแล้วนะครับ
5 นาที
ใช่ร้อน
ข้าวตรงกลางยังร้อนฉ่าเลยครับผม
ครับผม
แผ่มันนะครับจะได้ไม่ร้อนนะโอ้โหแผ่มาปุ๊บ
เยอะ
จบละ
อิ่มเหมือนกันนะ
อิ่มดีครับ
กี่นาทีแล้ว9 นาที
10 นาทีแล้วครับ
15 นาทีทำได้มั้ย
พยายาม คำสุดท้ายครับโอ้โหเนี่ย
คำสุดท้ายนะฮะ
โอเคครับก็หมดเรียบร้อยแล้วนะครับใช้เวลากันทั้งหมดปั้น 13.34 โป้ง 13.58 นะครับต่างกัน 20 วิ
โหผมจะบอกให้ของผมมันไอ้นี่กว่าไงเนื้อไม่เป็นครีมไงมันก็กินยากกว่านิดนึง 4.5 กิโลก็เหมือนขนมสำหรับผมนะฮะก็เหมือนขนมสำหรับผมนะฮะ
ไข่มีอยู่ผิวๆนิดนึง
อันนี้คือข้ออ้างนะฮะเอ้ยแต่ก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ฝีมือตกขนาดนั้นเพราะว่าอันนี้ 4.5 กิโลใช้เวลากันคนละไม่ถึง14 นาทีผมว่า
แถมน้ำหนักอ่ะข้าวสวยอ่ะ
ครับผม
ก็3 กิโลแล้ว
ครับผม
เราก็มีหมูด้วยหมูชิ้นๆอีกอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นแบบสายน้ำเยอะขนาดนั้นไง
ใช่ครับโอเคก็ลองไปทำตามกันดูฮะเมนูนี้ผมว่าโอเคเลยนะสมมุติว่าจะทำพะแนงหมูพะแนงหมูว่าทำไม่ยากเพราะว่าความจริงอย่างเงี้ยเราก็ไปซื้อพริกแกงพะแนงมาเลยแล้วก็เอามาใส่กะทิใส่หมูแล้วก็ปรุงรสนะฮะแล้วถ้าเพื่อความสวยงามก็เติมใบมะกรูดซอยกับพริกชี้ฟ้าลงไปก็เสร็จแล้วฮะทำง่ายมาก
จริงๆถ้าไม่เน้นสวยนี่ก็แค่กะทิพริกแกงแล้วก็หมู
ใช่ฮะปรุงน้ำปลานิดหน่อยใครชอบ
ปรุงน้ำปลา น้ำตาลใครชอบใช่ป่ะ
ใช่ครับผมแล้วก็ไข่ข้นอีกอย่างหนึ่งก็ลองไปทำดูวัตถุดิบไข่ข้นนี่คือง่ายมากแถมเทคนิคการทำนี่คือง่ายกว่าไข่เจียวอีกฮะแค่ระวังอย่าให้มันสุกเกินไปไม่งั้นมันจะกลายเป็นไข่คั่วแค่นั้นเองฮะ
โอเคครับวันนี้เราไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่อง TheFadd
Follow IG และ TikTok thefadd_official
แล้วก็เพจ thefadd BlogVlog ด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Dance, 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 dance. Oh, baby, give me, baby, give me, baby, give me more. 나 멈추지 마, love this. Just wanna dance, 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 dance. Just dance, just dance.